สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิธีการแก้ไขปั๊มน้ำรั่ว เพราะว่า นี่ครับ มันรั่วฝาตรงนี้ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับผู้ชมเปียกหมดเลย นี่ จะให้ดูนี่ครับ เขาขันปีนเกลียวครับท่านผู้ชม นี่ ขันปีนเกลียวแล้วก็มันไม่ใช่ของมันตัวเนี้ย เขามาแปลงใส่ อันนี้เป็นตัวของ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ
อันนี้มันสลับอันนู้นได้ปะไม่ได้คนละ
ไม่ได้อันนี้มันเกลียวใหญ่ อันนี้จะเกลียวนิ้วสอง
อันเนี้ยนิ้วหนึ่ง
อันนี้หนึ่งนิ้ว เดี๋ยวเราจะหาตัวนี้หาวิธีอุด ใส่ตรงนี้ นอกจาก เราจะไปซื้อใหม่หรือว่าเราจะดัดแปลงเอาของที่มีอยู่แล้วมาใส่ดู ว่าจะใส่ได้ไหม แต่เวลาใส่ระวังขันตัวนี้นะครับอันตรายมากมันจะแตก เนี่ย กล้องมืดๆนะครับท่านผู้ชม
มันไม่โฟกัสนะมันมืด
อืม นี่ตัวนี้มันจะแตกครับ ตัวนี้ทางน้ำเข้า อันนี้ทางน้ำออก ไปไปดูกันวิธีทำยังไงต่อไป ง่ายๆ สามารถเข้ามารับชมแล้วก็เป็น แนวทางในการทำงานของท่านผู้ชมได้เป็นอย่างดีเลยครับ นี่ครับเราไปซื้อมาอันนี้ของเก่านะครับ เกลียวมันเสียหมดแล้ว เนี่ย เห็นไหม เขาขันจนเกลียวมันเลือกรูดหมดเลย นี่คือของใหม่ นี่ของใหม่เราจะไปใส่
ไม่พี่ดู
ไปไปใส่กันเลยครับ มาครับมาใส่กันเลยอันนี้ของเก่าเราไม่เอาเอาของใหม่ นี่เลย ใส่นี่เลย
อันนี้ไม่รูดใช่ไหม
ต้องดูก่อน ต้องดูก่อนครับท่านผู้ชม โอ้ยยุงเยอะมากเลยครับ
ชุ่มจัง
อืม นี่ครับการขันเอาไขควงขัดแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่เลย
แล้วถ้าไม่มีไขควง
ก็เอาด้ามอะไรก็ได้ครับ นี่ลองเปิดน้ำ
น่าจะอยู่นะแต่ให้ผมไปเปิดปั๊มปะ
นี่เปิดน้ำดูก่อนป๊าบ
อยู่เถอะ
ขันเข้าไปหน่อย
อยู่บ่วะเนี่ย
ยุงเยอะมากๆครับท่านผู้ชม
เปิดปั๊มเลยทีนี้
อ่ะลองเปิดดู เดี๋ยวจะลองเปิดปั๊มดู อยู่ใต้ถุนน่ะ
ไม่บอยตรงนู้นตู้ไฟ
โอเค เปิดแล้วครับท่านผู้ชม
ของเก่ามันเป็นไงพุ่ง
พุ่งเลยดิครับ คันปีนเกลียวครับ นี่ใช้ได้ครับ โอเคครับ
แล้วก็ซึมๆอยู่หน่อย
โอเคครับใช้ได้
แต่ได้แล้ว
นี่ของเก่าเราไม่เอา ของเก่าใส่สอดถอดทิ้งครับ ใช้ไม่ได้แล้วเกียร์มันเสียครับ โอเคนะครับสำหรับการแก้ไขปั๊มน้ำรั่วซึมก็เป็นไปด้วยดีครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ วันนี้มาสั้นๆแต่มีประโยชน์นิดนึงครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เอาครับสักของผมคุณแสนครับ
ก็เหมือนเดิมครับ ก็ ถึงวันนี้เราจะทำวันนี้เราอาจจะทำงานอาจจะไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นดังที่หวังนะครับแต่เชื่อเถอะครับว่าวันข้างหน้าครับจะเป็นวันของเราและวันที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ สุดยอดครับ
ครับผม
จูงกะสวัสดีครับ